สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมคนเดิมเช่นเคยจะได้เมื่อกี้หายไปนานหลายวันนะครับที่กลับมาอัดคลิปเช่นเคยนะครับก็มีอะไรส่งมาในแอป TikTok นะผม เดี๋ยวถ้าไม่ว่าอะไรก็เดี๋ยวผมจะเข้ามาในแอป TikTok นะครับ เข้าไปเลยครับผม เข้ามาแล้วก็จะได้ประมาณนั้นนะครับผมนี่เข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็มีอะไรส่งมาให้ผมบ้างนะครับวันนี้นี่มันดูไปนานไปแล้วนี่เอานี่นะมีคนชอบวิดีโอเอานี่ก็เหมือนเดิมนี่มีไอ้คนนั้นนะครับผมมีคนส่งวิดีโอทุกคนนะครับผมมี3ฝั่งครับ ก็ไม่ต้องรอคำเสียเวลาครับ การลงติดตามแล้วก็54นะครับแล้วก็ผู้ติดตาม104นะครับแล้วก็ถูกใจแล้วก็804นะครับผม นี่ที่ไม่ได้อัดคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับผมที่จะไม่ได้อัดคลิปนะครับก็มีเกมใหม่เข้ามาแล้วก็เป็น Water Bomb นะครับเดี๋ยวค่อยอัดคลิปนะครับขอจะอัดคลิปแอป TikTok ไปก่อนก็แล้วกัน ก็เดี๋ยวก็รู้จะทำภาพไหนอะไรก็ได้ จะถึงภาพหนึ่งถึงจบถึงภาพ10นะครับผม โอเคครับถ้าวันไหนถึงจะได้กลับมาอัดคลิปได้นะผม ก็ จะไม่ได้เล่นในโหมดรู้เรื่องหรอกแค่มาเล่นเกมมันจะมีโหมดรู้เรื่องใน Water Bomb นะผมเป็นเกม ของไอ้พวกนินจานะครับที่เคยเล่นไปตอนเมื่อกี้เองเดี๋ยวเคยเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูนะผมแต่ก่อนอื่นแต่ขอให้แอป TikTok ให้ทำอะไรให้เสร็จก่อน ถ้าใครอยากจะดูช่องผมนะครับก็ย้อนไปดูได้นะครับผมใน วิดีโอปุ๊บก็จะให้ทุกคนได้ดูนะครับผมใน ก็จะได้ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็ไม่ผ่านนะครับที่เรา ไม่ผ่านจริงๆไม่รู้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ไม่รู้จะเสียงอะไรก็คิดดูก็ เฉยไปหน่อย แต่ว่าแปลกๆมันจะเกิดอะไรขึ้นที่ไม่เคยยุ่งยากนะครับโอเคครับถ้าใครโชคดีก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทุกคนนะครับเดี๋ยวค่อยสับคลิปนี้ก็พรุ่งนี้ค่อยอัดคลิปของ Masked Rider Saber เป็นตอนที่5นะครับผมไปเจอกับไอ้ Masked Rider X Para นะครับผมกับปะทะกับ Masked Rider Calibur นะครับต้องลาไปก่อนก็เจอคลิปต่อไปนะครับเป็นเกม Battle Combat ตอนนี้ครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ